ดำ อันนี้เป็นชุดเบญจ กรอบไม่มี เอาไหม แต่แต่ขาดสมเด็จ นางพิษโลก นะ นางไอหงสุพรรณ รอดมหาวัน ทุ่งเศรษฐี ถ้าเอาก็เอาไปเติมน้ำมันให้เต็ม เต็มถัง
ยังมีน้องๆอีกหลายคนที่เกิดวันนี้
มัน ไม่ได้เอามาอันนี้เป็นชุดเบญจมันสำหรับคนเดียว ฉันให้แกไปอ้าว มันร้อนเลยนะ <laughs> ร้อนจีเลย อ่าในโอกาสวันเกิดเนี่ยอ่าวันเกษียณอายุเนี่ย คุณมีความรู้สึกอย่างไรบอกพี่ๆน้องๆให้ฟังดิเชิญคุณ คุณ
เราได้ยินได้ยินแล้วพี่ นะเอ่อ พี่ๆน้องๆได้ อวยพร ให้ของขวัญที่ระลึก ในงานวันนี้ จะ ก็เป็นที่ปลื้มใจ สำหรับ คนที่ได้รับกำลังใจ นะฮะจากพี่ๆน้องๆเนี่ย บรรยากาศและความรู้สึก อาจจะพูดออกมาไม่ครบถ้วน ก็ให้ได้รับรู้ว่า ผมเนี่ยดีใจมากๆและจะได้เป็นกำลังใจในการ ดำรงชีวิตไปหลังเกษียณต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แห่งหลวงพ่อตอตะเคียน และก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็เตี่ยแม่ จง อนุโมทนาและก็อำนวยอวยพรให้พวกเราทุกคนประสบความสุขความเจริญตลอดไปเลยนะครับแล้วก็ ขอแถมนิดนึงเรียน ผู้จัดการไฟฟ้าพุทธบาทนะครับแล้วก็พี่เปียกที่ที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอให้ท่านได้ประสบความสุขความเจริญ สมความ ปรารถนาในสิ่งที่ได้ตั้งใจไว้ที่จะทำประกอบธุรกิจ ครับขอเรียนเชิญครับครับ
ใครเอาพัดลมไปเอาไปคืนด้วยร้อน